ทำบุญประเทศมันต้องทำกันทั้งประเทศ และง่ายที่สุดก็คือนิมนต์พระ ทุกองค์ทุกวัดเลย ในแต่ละถิ่นนั้นนะจ๊ะในแต่ละจังหวัด มารวมกัน และก็นั่นแหละญาติโยมก็ มาตักบาตรกันอย่างนั้นแหละ ทีนี้ถึงจะเรียกว่าทำบุญประเทศ พุทธบุตรมีกี่รูปทั้งประเทศนี้ ทั้งพระทั้งเณรนิมนต์มาให้หมดเลย อย่างนั้นก็500,000 รูปเนี่ยทำทั้งที อย่างนี้นะจ๊ะเพราะท่านก็ต้องฉันทุกวันอยู่แล้ว เราก็ต้องใส่บาตรกันอยู่แล้ว แต่ว่าเราทยอยใส่ อันนี้เราทำเป็นปกติ แต่ว่ามันต้องทำในระดับมหัศจรรย์สักครั้งหนึ่งในชีวิต นิมนต์มารวมกันทุกวัดทุกรูปเลย แล้วก็จัดตักบาตรกันทั้งประเทศ อย่างนี้ถึงจะเรียกว่าทำบุญประเทศ ดวงเมืองจะดี โอ้จะดีมากๆเลย